Truck TV.
Truck TV วันนี้ครับผมเสนอตอนพิเศษนะครับกับรถนะครับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันคือเจ้า All New Ranger ครับผมวันนี้ครับถือว่าเป็นการ battle กันระหว่าง 2 คันนี้ครับ แล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมอยู่กับผมครับปอมครับและแขกรับเชิญพิเศษครับพี่อาร์ตครับวิชาวัฒน์โชติระวีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะเสียงล่ำลือมานะครับว่านักแข่ง Asia Cross Country รวมถึงอดีตนักแข่งออฟโรดด้วยแชมป์หลายสนามเลยผมเลยอยากเจอจริงๆนะ
ครับผม เดี๋ยวก็จัดให้แล้วกันเนาะ
เอางี้ดีกว่าวันนี้เรามีรถมา2คันนะครับให้เลือกอยู่ด้านหลังนี้พี่อาร์ต ผมให้พี่เลือกก่อน
ดูนะครับก็หนึ่งเป็น Vigo Champ ใช่ไหมสองเป็น
ใช่
All New
ใช่
พี่อาร์ตขอเลือกไปกินเบอร์เกอร์สัญชาติอเมริกันดีกว่า
อยากกินเบอร์เกอร์ได้งั้นผมเลือกรถสัญชาติญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าผลิตในไทยนะครับแต่ว่าขอโทษนะพี่รถผมมา 3,000
โอ้ยรถพี่อาร์ตเหยียบล้านเลยคันนี้
ไม่ใช่เครื่องยนต์ 3,000 นะครับผม
เดี๋ยวขอดูให้ชัดๆกันโอ้ 2.2 อ่ะเครื่อง
ว่ามา
2,200 ก็น่าจะพอได้แหละ
ของผมมาต่อให้ละกันผมเกียร์ออโต้ออโต้
ของพี่อาร์ตก็เกียร์ออโต้
ของผม5 speed
ของพี่6 speed น้อง
เอาวะเอาละทีนี้ล่ะได้รู้กันแน่ครับว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือว่าจะเป็นเจ้าตัว Vigo Champ จะเป็นยังไงเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถามพี่อาร์ตดีกว่าว่าพี่อาร์ตคิดว่า Ford พี่อ่ะจะเป็นยังไงบ้างดีกว่าวันนี้
ถ้าในความรู้สึกก่อนจะไปขับนะครับ
ครับ
พี่อาร์ตคิดว่ามันก็คงจะแกร่งเหมือนสัญชาติอเมริกัน
ครับ
เพราะดูจากรูปลักษณ์ภายนอกบึกบึน
ครับ
ใช่ไหม
แต่ว่า body มันค่อนข้างใหญ่นะหลายๆคนเนี่ยรอคอยรถคันนี้แต่ผมว่ามันเทอะทะ ผมเนี่ยรถญี่ปุ่นนะผลิตในไทยเดียวนะเครื่องยนต์แรงไม่รู้แหละเดี๋ยวยังไงวันนี้ครับจะได้รู้กันว่า2คันนี้จะมีสมรรถนะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นครับเราไปดูสเปครถกันก่อนดีกว่าครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างกับเจ้า2คันนี้ครับไป
Ford All New Ranger รุ่น Double Cab 2.2 ลิตร 4x4 Wildtrak เครื่องยนต์ Duratorq TDCi Turbo Diesel Common Rail Direct Injection ความจุ 2,198 ซีซี กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,700 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 375 กิโลกรัมเมตรที่ 1,500 รอบถึง 2,500 รอบต่อนาที ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบเบรกหน้า ดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อน ระบบเบรกหลัง ดรัมเบรก ระบบกันสะเทือนหน้า แบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยล์สปริง ระบบกันสะเทือนหลัง แหนบซ้อนด้วยการผสมผสานกันอย่างยอดเยี่ยม ของความแข็งแกร่ง สมรรถนะของรถกระบะพร้อมเทคโนโลยีอันชาญฉลาด All New Ford Ranger เครื่องยนต์ Duratorq TDCi ความจุ 2,198 ซีซี ด้วยราคา 979,000 บาท รุ่น Toyota Hilux Vigo Champ 3.0 เครื่องยนต์ Direct Injection 16 วาล์ว VN Turbo Intercooler ความจุ 3,000 ซีซี กำลังสูงสุด 163 แรงม้า 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตรที่ 1,400 ถึง 3,200 รอบต่อนาที ระบบเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด ระบบเบรกหน้า ดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อน ระบบเบรกหลัง ดรัมเบรกพร้อมวาล์วปรับแรงดันน้ำมันเบรก ระบบกันสะเทือนหน้า อิสระปีกนกคู่ Double Wishbone และ coil spring ระบบกันสะเทือนหลังแหนบซ้อนด้วยราคา 918,000 บาท
พี่อาร์ตพี่ถามนิดนึงดีกว่าว่าวันนี้เราปิกอัพมาทำการทดสอบเนี่ยปิกอัพในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นทั้ง 4 ประตู 2 ประตู หรือว่าหัวเดี่ยวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันไงพี่
ถ้าแตกต่างโดยเห็นได้ชัดเจนก็คือว่าหัวเดี่ยวก็คือรถบรรทุก
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นนู่นตามตลาดไทยตามสี่มุมเมือง
ใช้เพื่อการพาณิชย์ประมาณนั้นใช่ไหมบรรทุกของเป็นหลักนะครับทีนี้ก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างโมเมนตัมจะอยู่ด้านหน้าหมดถูกไหมพี่ในรถหัวเดี่ยวแล้วถ้าเกิดเป็นแคปอะพี่
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องครับ ถ้าเป็นแคปก็จะเป็นคนที่สไตล์กึ่งบรรทุกด้วยแล้วก็กึ่งอยากมีคนนั่งได้อีกนิดหน่อยอาจจะเป็นเด็กเป็นอะไรแล้วก็วางของ
แต่ว่าส่วนใหญ่กันแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้นั่งนิดหน่อยนะผมเห็นว่าอัดกันไปเลยนะสำหรับแคปเนี่ยนะผมว่าใครซื้อแคปเนี่ยอัดกันเนี่ยซื้อ4ประตูดีกว่าไหมครับท่านผู้ชมนะครับ
ถ้าแคปนะ สี่ประตูเนี่ยมันก็ดีตรงที่เป็นรถครอบครัวกึ่งรถครอบครัวแบบรถเก๋งแต่สามารถบรรทุกได้แต่ราคาก็จะแตกต่างจากรถแคปอยู่ประมาณเกือบแสนหนึ่งนะครับ
ครับ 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 ใช่ 4ประตูนี่เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นป้ายขาวนี่ก็สามารถที่จะเป็นรถเก๋งได้ทำเป็นป้ายขาวได้แต่ถ้าเป็นแคปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกึ่งกึ่งบรรทุกนิดนึงนะพี่ทีนี้ผมมาถามนิดนึงดีกว่าว่าไอ้รถไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าจะเป็น4ประตูเนี่ยสมรรถนะมันแตกต่างกันไหมพี่
ต้อง เดี๋ยวต้องขอแยกอีกนิดนึงว่า
อ่า
กระบะเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีทั้งกระบะขับเคลื่อน2ล้อ
ครับ
แล้วก็กระบะขับเคลื่อน4ล้อ
ใช่พี่ขับเคลื่อน4ล้อกับขับเคลื่อน2ล้อหรือว่าสมรรถนะมันต่างกันไงพี่
สมรรถนะก็คือ4ล้อเนี่ย
ครับ
มันสามารถลุยในเส้นทางต่างๆได้อีกมากมาย
ครับ ก็คือประมาณว่าลุยออฟโรดได้นะครับทีนี้ว่าเอามาพูดอย่างนี้ดีกว่า2ประตูเนี่ยกับ4ประตูเนี่ยลักษณะของการขับขี่ผมว่าน่าจะแตกต่างกันแตกต่างกันไหมพี่
ถูกต้องครับ ต่างครับ
ต่างไงครับ
อย่าง2ประตูเนี่ย
ก็จะมีแค่2ประตู
ใช่มันได้เบาหนึ่งมันได้หนึ่งได้เบา
ได้เบา ครับ
แล้วก็ถ้า คนชอบขับแบบให้ออกอาการเยอะๆก็คือท้ายมันก็จะสะบัด
อ๋อ ต้องการสไลด์โชว์ต้องการแบบให้แบบ
ต้องการ
drift เข้าได้ง่ายๆ
ใช่
แต่ว่า
อันนี้คือคุณเลือก cab ถูกต้อง
ครับ ครับ
แต่ถ้าคุณอยากเลือกความทรงตัวที่นิ่ง
ครับ
น้ำหนัก balance
ครับ
เพราะรถ4ประตูเนี่ยน้ำหนักกดจะอยู่ช่วงกลางครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็คุณก็ต้องเลือก4ประตู
อ๋อถึงว่าผมเคยเห็นพวกนักแข่งพวกเอเชียครอสมีทั้ง cab แต่ส่วนใหญ่ตอนเนี้ย4ประตูเกือบทั้งสนามเลยป่ะพี่
ใช่ครับส่วนใหญ่4 ประตู
เพราะว่า balance มันอยู่ตรงกลางถูกไหมครับเอาอย่างนี้ท้ายมันก็ไม่ค่อยปัดดิพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่การขับก็ต้องเปลี่ยนสไตล์การขับอีก
ครับ
อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า control ได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือง่ายๆถ้าเกิดว่าอยากได้ภาพสวยก็ไปเอา2ประตูซะแต่ถ้าอยากได้ความคงทนแล้วก็สมรรถนะที่ดีเข้าโค้งง่าย4ประตู
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ดีกว่านะแต่วันนี้ครับ เรามา4ประตูนะพี่
ใช่เลย
ท้ายอาจจะไม่สวยมากนะครับแต่ผมเชื่อว่าพี่อาร์ตสามารถทำได้ครับและตัวผมเองอยากมากครับสำหรับเจ้าวีโก้วันนี้นะครับจะสะบัดตูดจะทำโดนัทจะลุยน้ำจะลากรถจะอะไรต่างๆนานาเนี่ยวันนี้ครับได้เจอแน่ๆแต่ว่า มั่นใจอะพี่ ผมให้พี่เลือกอีกครั้งนะผมให้พี่เลือกหนึ่งครั้งนะ
ก็ดู การแต่งตัวมาก่อนว่าสีสันเนี่ย
อ๋อนี่ผมต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดขาวป่ะเนี่ยฮะจะได้เข้ากับวีโก้นะ
กลัวชุดขาวจะเปื้อนนะสิน้องเดี๋ยวพี่จะสาดโคลนใส่เอ
โอ้ยอยากเจออยากเจอ
้ย
นะ
อืม
เอางี้ดีกว่าถ้าพร้อมแล้ว ท่านผู้ชมไปกับผมไหมครับหรือว่าจะไปกับพี่อาร์ต
ตามมาครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเครื่อง 2.2 ชนะเครื่อง 3,000 ยังไงครับ
ไอ้ยะไอ้ยะ 3,000 นี่แหละจะขยี้ฟอร์ดให้ดู <laughs>
ไง มันแค้นมันแค้น
โอเคไปได้ไปเจอกัน
Truck TV.